เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พิซซ่า อันนี้แบบหนานะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อแกลองทาน เพราะว่าไปอยู่เมืองนอกมานานนะคะ น่าจะถนัดกับอาหารประเภทนี้นะคะ ให้พ่อลองชิมค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ เอาพ่อ เอา เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เอาซอสมะเขือเทศเหรอ
อืมซอสมะเขือเทศ
เอาลองชิมแบบบ่มีซอสก่อนดู เป็นอะไร
อืมโอเค
ได้ไหม พอได้ไหม เหมือนไหม
ได้ได้
เอาว่าไปเอา อันนี้ถ้าขายแผ่นละ 35 บาทนี่พ่อว่าแพงไปไหม
ไม่แพง
พอรับได้เนาะ
อืม
อร่อยเกินราคาไหมคะ
มันน่าจะเป็นแบบนั้น
โอ้ย ครั้งแรกในชีวิต เป็นอะไร ทำอย่างนี้ หรือว่าทำอย่างนี้ โอ้ย เลิศเลิศ โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตที่ถูกพ่อชม โอเคค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ชมชวนชิม อร่อยชัวร์ บ๊ายบาย